I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to
สำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน หากใครสนใจพิมพ์ค้นหาใน Facebook ว่าแอดมินต้น TP7 ก็จะเจอเลยครับขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆ ที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ก็มาให้ดูแนวทางการเล่น Goverra นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็เล่นไปเยอะพอสมควรนะ ประมาณ 17-18 เกมได้แล้วครับ win rate ก็ 80 บวกเลยนะ ถือว่าเยอะมากๆนะครับผมซึ่งผมว่าตัวมันเนี่ยมันยังเป็นตัวใหม่อยู่คนรับมือยากนะครับ และมันเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงนะสำหรับผมอะ แต่ว่าตัวมันเนี่ยจะแพ้หลักๆเลยนะ แพ้โรลิออนเลนกลางทุกคนคือสู้ไม่ได้เลยนะครับ คือเจอโรลิออนเนี่ยเหมือนเราไป buff ให้เขาเลยนะครับ เพราะว่ายิ่ง creep เราเยอะโรลิออนมันยิ่งดูดเลือดแรงนะครับผมอ่ะมาถึงเวลหนึ่งเนี่ย ผมจะตีปูก่อนเลยนะครับผมเพราะเรามี ลูกน้องเรานะครับผมมันสามารถตีปูได้ง่ายมากๆครับ เพราะว่า mage ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะชอบ skill ใส่ creep แล้วเขาจะไม่เหลือ skill มาไว้ลาดปูแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะได้ปูค่อนข้างสูงเลยนะครับเคลียร์เสร็จเดินล่างครับผมตรงนี้ก็เรียบร้อยครับได้แกะครับ ก็ให้ roam มาช่วยเคลียร์กลางเลยนะครับ เราจะได้เดินเกมไวๆนะ ตัวนี้นี่เล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมจนถึง late game เลยนะ เก่งทุกช่วงเวลาเลยนะสำหรับผมเนี่ย ต้นเกมเวล2ก็เก่งแล้วนะครับผม damage skill หนึ่งเนี่ยมันเหมือนจะไม่แรงแต่มันโคตรจะแรงเลยนะทุกคนมันดูแบบป้อแป๊ะป้อแป๊ะแต่ว่ามันแรงมากเลยนะครับ โอเคเราก็พยายาม last creep ให้ได้เนาะเวลาที่เล่นกับเพื่อนใช่ไหมถ้าเกิดแบบมี roam มาช่วยเคลียร์กลางเงี้ยเราก็บอก roam ว่า เดี๋ยวขอ last creep นะครับผมเพราะว่าเราจะต้องการลูกน้องนะ ตัวนี้ถ้าเกิดมัน last creep ได้เนี่ยมันจะได้ลูกน้องมานะครับผม เดี๋ยวเราเดินกลับกลางนะครับผม ตัวนี้มันก็จะเคลียร์เลนไวเดินเกมไวหน่อยนะครับ ผมชอบนะ mage แบบเนี้ยเพราะว่ามันไม่ค่อยติดเลนดีอะผมไม่ชอบ mage ติดเลนที่แบบกว่าจะเคลียร์ creep ได้ต้องมีเพื่อนมาช่วยเคลียร์นะครับ ส่วนตัวของโกวาล่าเนี่ยคือไม่ใช่เลยนะครับผม เคลียร์ creep ไปตัวคนเดียวได้ดิดูดิไฮโน่เขาพยายามที่จะมาเคลียร์ creep เรานะ แต่ซึ่งเขาเจ็บไปแล้วนะครับผม และ creep ของผมเนี่ยดันไปตบไอปูเรือนได้อีกนะครับผม <laughs> เจ็บครับแน่นอนตรงนี้ยังไง กด ulti ครับ สวยงามเสีย ulti ไปแล้วนะสำหรับตัวของไฮโน่ครับ กีล่ายังไงครับช็อตนี้ปุ๊บปั๊บหรือเปล่าปุ๊บปั๊บไหมปุ๊บปั๊บไหมปุ๊บปั๊บเรียบร้อยครับอย่างเงี้ยปล่อยโดนไปแล้วก็ตู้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 เรียบร้อย skill ปล่อยโดรนเนี่ยอย่าลืมกด2ทีนะครับผมซึ่งในส่วนของ skill เนี่ยผมได้อธิบายไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ ก็สามารถกลับไปดูคลิปที่แล้วแล้วก็ มาดูคลิปนี้ต่อคลิปนี้จะเป็นการเดินเกมแนวทางการเล่นนะครับผมเนี่ยตัวเนี้ยสามารถเวท buff ได้แบบน่าเกลียดมากกว่าดีเลเวล4เข้าไปเวท buff เรียบร้อยครับแบบเวทแบบไม่ต้องเอาตัวเข้าไปแล้วทุกคนดูเลือดนาคอสดินาคอสแบบจะไม่ไหวกันลูกน้องผมนะ เวลาที่เราจะเวท buff เนี่ยใช้ ulti ไปเลยนะครับผมไม่ต้องงกนะครับ ulti เนี่ยมันจะทำให้ลูกของเราเนี่ยเดินไวตีไวนะครับผม และยิ่งเราสร้าง damage เยอะเท่าไหร่เนี่ย ulti มันก็จะยิ่งแรงเท่านั้นนะครับ ตรงนี้เราก็ทิ้ง creep ไว้ข้างป่าแล้วก็ตีตัวเล็กไปนะครับผมเพื่อ เก็บการเงินแล้วก็เลเวลนะครับ โอเคแต่ตอนนี้ creep เรายังอ่อนอยู่นะทุกคนมันก็เลยตี creep ป่าไม่ตายนะครับแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะดักไห่โน่ขากลับนะ กลับกลางแน่นอนอะยังไงก็กลับกลางเพราะ creep กลางมาชนอะเนาะเราก็ดักดูครับ ตายปะ โอ้แต่ไฮโน่มันมีย้อนเวลาเนาะเลือดมันเด้งครับ ก็ฆ่าค่อนข้างยากอยู่ แต่กลับไปโดน กีล่าเราอยู่ดีนะ โอ้โหล็อกซี่ฟิกจับ3ครับช็อตนี้ เรียกว่าติ๊กตรงติ๊กตอกต้องเข้าแล้วนะฟิกจับ3อย่างเงี้ยไฮไลท์อ่ะ โอ้โหเซอร์ไพรส์จัดช็อตเมื่อกี้นี้ฝั่งตรงข้ามน่าจะกรีดร้องอะผมว่า เวลาปล่อยโดรนนะครับพยายามให้โดรนทั้งสองตัวเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร unit อะ unit หรือฮีโร่ศัตรูเนี่ยอยู่ตรงกลางนะโดรนมันจะโดนแรงๆอย่างเงี้ยเห็นปะดูดิโคตรแรง โดนผมอะแรงมากนะทุกคนแล้วตีป้อมครับลูกน้องช่วยกันตีครับโบ๊ะบะแล้วตีกับคีล่าป้อมเกือบแตก เรียกว่าตีแบบไม่มี creep ไปนะทุกคน เอา creep ผมแทงนะ <laughs> ป้อมแบบตอนนี้อ่อนแอมากป้อม RoV ได้ปะเขาให้ผมปะถ้าให้ก็ดีครับไม่ให้ก็ไม่เป็นไร เพื่อนไปลากมาได้แต่มุมนี้ผมเดินเข้าไปยากอยู่นะเนี่ย โอเค กลับไปเคลียร์กลางต่อนะครับ ไอ้สำหรับลูกน้องของโกวาล่าเนี่ยมันไม่ได้โอ้ย แล้วผมฟิกไงผมมือไวไงใช่ไหม ปกติไป บุมบัมบุมบัมเรียบร้อย โหเกือบโดนแล้วทุกคน ไอ้ลูกน้องของโกวาล่าเนี่ยมันไม่ได้นับว่าเป็น creep นะครับมันก็จะไม่ได้ทำให้ป้อมเนี่ยอ่อนแอลงนะครับผม ป้อมก็จะตีแรงเหมือนเดิมนะตรงนี้ที่ผมได้ blue มาเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยเพิ่งไปเอา blue ฝั่งตรงข้ามมานะ blue บ้านเราก็ควรจะให้ผมได้นะครับ ถ้าเกิดเขาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนแต่ถ้าตามหลัก ก็ควรจะต้องให้นะครับเพื่อให้เกมมันได้เปรียบมากขึ้น ผมมี blue ใช้ skill ผม cooldown ไวนะครับผม มันก็จะได้เล่นเยอะได้นะครับตรงนี้ก็ ผมไม่กลับบ้านนะจะไปเก็บเลือดหลังป้อมครับแล้วก็จะเก็บ stack skill 2ไว้เอาไว้ปั้น creep ครับเพื่อจะเข้าป้อมบนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะทุกคนเนี่ยเราสามารถเรียก creep ออกมาปั้นได้เลยนะ creep เนี่ยคือถ้ามันจะรวมร่างกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็ได้อธิบายไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะครับใครไม่เข้าใจก็สามารถกลับไปดูคลิปได้นะครับตรงนี้เห็นปะ creep มันจะค่อยๆรวมร่างกันแล้ว กลายเป็นร่าง3แล้วคนร่าง3ก็ตัวใหญ่หน่อยนะ เลี้ยง creep ไว้แบบนี้ก็ควรจะดันป้อมต่อเลยนะครับผมไม่ควรจะแบบ ปล่อยให้ creep เราเสียเปล่านะตรงนี้แต่ว่า creep ผมหมดเวลาครับตายไปแล้วไม่เป็นไร คือ skill 2ใช้ตีป้อมครับ skill 1ใช้โซนคนเดี๋ยวดูนะ skill 1โซนคนแบบไหนครับเนี่ยโยนเข้าไป แล้วก็กดโดนอีกหนึ่งทีครับแล้วก็ ulti เนี่ยปาไปที่ป้อมเลยนะครับผม ulti สามารถกดใส่ป้อมได้นะครับโอ้โหไปลากมาแบบนี้อีกแล้วก็น่าจะมีศพแน่นอนนะ แล้ว6นาทีครับป้อมบนหายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่มันตัวไถ่บ้านชั้นดีเลย ผมบอกเลยนะฮะไม่ได้หยิบตัวเคลียร์ creep ง่ายๆมา แป๊บเดียวครับบ้านแตกครับ6นาทีบาแลกมาแล้วครับผมแล้วตรงนี้เลนกลางครับไปต่อครับผมเตะ creep เรื่อยๆเตะ creep เรื่อยๆครับตรงนี้ ตีไปครับผมแล้วปล่อยโดนครับปล่อยโดนโซนตุ้มๆป้อมกลางแตกหนึ่งทีครับผมตรงนี้แล้วไปป้อมล่างต่อเลยครับ ไอ้แก๊กตัวนี้มันห้าวหาญนะเราโยน skill โซนไปครับ แปะใส่ฟอร์เรนครับตรงนี้ถอยออกมาก่อนถอยออกมาให้ได้ครับถอยออกมาให้ได้ครับค่อยๆเดินออกมาครับค่อยๆเดินสวยๆออกมาครับผม นาคอสครับไม่รอดแล้ว6นาทีครับ3ทางโอ้โห มันเกินไปอะทุกคน6นาทีโดน3บาแหลกฝั่งตรงข้าม เป็นคุณว่าไงอะ คุณเจอแบบนี้คุณท้อไหม ท้อนะทุกคนตีบ้านดิครับ โอ้ยแต่มันเกิดไวไปหน่อยดิมันลืมไปว่าเลเวลเขายังน้อย เกิดไวนะหนุ่มโอเคเกือบโดนจบบ้านนะ <laughs> โอ้โห6นาที3ทางบ้าไปแล้วอ่ะ นี่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นสถิติที่ดีที่สุดของผมเลยนะตั้งแต่เล่นเกม RoV มาเลยไหม6นาที3ทางเนี่ยผมเพิ่งเคยเจออ่ะตั้งแต่ผมเล่น RoV มาสำหรับเกมที่ผมเล่นนะแต่เกมที่คนอื่นเล่นอันนี้ผมไม่รู้บางทีอาจจะมีจบไวกว่านี้ก็ได้ถ้าเกิดเล่น comp พังบ้านแบบที่เขาชอบเล่นกันนะโอเมก้าแวนอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งผมไม่เคยเล่น comp นั้นนะผมก็เลยแบบมองว่าเกมนี้คือเกมที่ไวที่สุดของผมแล้วนะครับแล้ว โอเคผมตาย ผมนึกว่าล็อกซี่เขาจะมีจับอ๋อเขาจับไปแล้วจับไม่โดนนะ ไปทุกคน ผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน10 นาทีนะเนี่ยเราได้ dark ตรงนี้มาแล้วผมว่า dark ตรงนี้ก็จบเกมละ ปล่อย dark แบบเนี่ยปล่อยกลางไปเลยก็ได้ปล่อยเลนไหนก็ได้นะแต่ปล่อยกลางก็ได้ให้มันแบบวิ่งไวๆนะครับผม แล้วก็ ให้เพื่อนเคลียร์เลนข้างนะ แล้วก็มีอีกหนึ่ง trick นะสำหรับการเล่นไอโกวาล่าเนี่ยเราสามารถไปปล่อย creep ไปเลนข้างได้นะครับเพื่อให้ creep ของเราเนี่ยมันช่วย creep ฝั่งเราดันนะครับไม่ดีต้องบอกว่าให้ลูกน้องของเราเนี่ยช่วย creep ดันนะครับผม อ่ะแปะแก๊กไปเลยเอาให้ตายครับเอาตัว ulti ยัดเข้าไปครับตุ้มตามตุ้มตามระเบิด ทอนยิง ulti มาครับโอ้โห creep เราเนี่ยยังถึกสุดๆแล้วคีล่าเหยียบได้ครับแบบนี้ทอนไม่รอดครับ ไฮโน่คนนี้ก็ไม่สามารถที่จะกันป้อมนี้เอาไว้ได้ครับ และจบเกม โหดร้าย โหดร้ายทารุณมากๆ อันนี้ก็จะเป็นตี้3ทุกคนคือโกวาล่า ถ้าเกิดมีตี้มันจะเก่งมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดไปโซโล่เนี่ยทีมก็ต้องเข้าใจหน่อยว่า ตัวมันเนี่ยมันมี concept การเล่นแบบไหนนะ ตัวมันเนี่ยผมคิดว่าเน้นดันป้อมอ่ะคือมันที่สุดแล้ว มันสามารถเสก creep มาดันป้อมได้ ulti มันก็เอื้อต่อการดันป้อมนะทุกคนมันสามารถยัด ulti ใส่ป้อมแล้วก็ creep ลุมตี แล้วก็มี damage เสริมอีกนะครับผมยิ่งทำ damage มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งระเบิดแรงเท่านั้นนะสำหรับตัวของ ulti นะครับผมเกมนี้ก็ damage 29% นะครับ โอ้เราได้ยศพังป้อมปะไม่ได้เนาะเฟนิกได้นะครับผมสกอร์ก็818ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับผม9นาทีจบเกมแล้วครับ ตัวอย่างโกงทุกคนก็ลองไปฝึกเล่นได้นะสำหรับใครที่เล่น mage ก็มีนะคนที่บอกว่าตัวนี้มันไม่เก่งนะครับสำหรับผมในตัวมันโคตรเก่งเลยนะไม่รู้เล่นยังไงเขาอาจจะเล่นแบบผิดวิธีก็ได้นะครับผมลอง ดูคลิปนี้ครับแล้วก็ลองศึกษาแล้วก็เล่นตามดูครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามลงคลิปฮีโร่ตัวนี้มาอีกนะครับเพื่อให้มันเป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยหรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่20 บาทเท่านั้นใครสมัครมาแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
I'll be moving on. Gotta let it go. Living on my own.